ครับสวัสดีครับผมมวยหูเอลิฟเนียซาวน่านะครับวันนี้ก็จะมาให้ มวยรักมวยชอบนะครับเอาไปลุ้นเอาไปเชียร์กันอีกเช่นเดิมนะวันนี้ศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ มวยรักมวยชอบผมนะครับคู่ที่หนึ่งไปกันเลยนะครับคู่แรกนะครับระหว่างเจ้าจงอางดำนะครับสิงห์มาวินนะครับก็เป็นมวยประเภท เปิดเกมอ่ะบูดูดันปั้มรัดฟัดตีเข่าในเหนียวแน่นนะครับวันนี้เจอกับจอมเก๋านะครับอย่างเจ้า ซุปเปอร์แมนนะครับวันของโอมนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้าก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงเหลี่ยมตัวดีนะครับ ได้กระดูกมวยนะครับ คู่นี้นะครับเบียดคู่ขี้สูสีนะครับผมชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์แมนนะครับวันของโอมนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตัน ก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือตั้งรับจับทาง วันนี้พบกับเจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัยก็เป็นมวยทรงคล้ายๆกันนะตั้งรับจับทางนะครับเข่าในเหนียวแน่นมีลูกขวางหน้าฟันศอกนะครับคู่นี้ใครเดินนี่โดน มีโอกาสโดนนับน็อกได้เลยนะครับใครเดินนี่เสียเปรียบเลยคู่นี้นะครับแต่คู่นี้นะผมชอบไปที่เจ้าบัลลังก์เงินนะครับแล้วก็คู่เอกของรายการนะครับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ ก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงเข่าในมีลูกปั้มรัดฟัดตี ผัดแพ้ชนะกันมานะครับพบกับเจ้าวูคองนสิทธิ์เจริญทรัพย์ก็เป็นมวยเพศ เตะหนักต่อยแรงนะปั้มรัดฟัดตีนะครับ พลิกแพ้ชนะกันมานะครับคนละครั้งนะครับคู่นี้นะผมชอบไปที่เจ้า วูคองนะครับแล้วก็คู่ที่สี่นะครับปราบไพลีสอสว่างยิมก็เป็นมวยประเภท จังหวะฝีมือนะครับเปิดเกมนะเตะต่อยหนักรุนแรงนี่ต้นๆนี่ไปก่อนแน่นอนนะครับวันนี้พระเจ้าขุนเดชสอวังเสือนะครับ ขุนเดชก็ประเภท จังหวะฝีมือครบเครื่องนะดักเตะดักแทงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับต้นๆนี่ไม่เท่าไหร่นะครับเสียเปรียบแน่นะครับคู่นี้นะผมชอบขุนเดช ไปปลายนะครับชอบที่ขุนเดชนะครับอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามได้ทุกช่องทางของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมวยวันไฟของเราด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะลุ้นอยากจะเชียร์มวยนะครับหรืออยากจะได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆนะครับก็แอดไปที่โปรไฟล์ที่ขึ้นมาให้เลยนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับวันนี้ก็จากลาไปครับสวัสดีครับ